รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวธัญชนก ยุทธมูลตรี ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพ และรักษาการโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขตสาม โรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพ ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านหนองบัว ตำบลเหล่าบัวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ ตอนที่ หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพ และโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูทุกคนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารและคณะครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ทางโรงเรียนได้มีการประเมินความต้องการความจำเป็นของผู้เรียน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงสร้างหลักสูตรโรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพ และโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น มีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ปฏิบัติจริง และมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพธิ์ และโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามคู่มือ และรายงานผลให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ มีการวางแผนพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้โอกาสเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทางโรงเรียนมีการประชุมชี้แจงบุคลากรก่อนมอบหมายงานให้รับผิดชอบ มีสภานักเรียนหรือคณะกรรมการนักเรียน รวมทั้งมีเครือข่ายผู้ปกครอง มีการจัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ มีการติดตามประเมินผลกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศผู้เรียน และมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารงานและจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารมีการใช้นวัตกรรมการบริหารโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการตามรูปแบบเหล่าโมเดล สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ทางโรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพธิ์และโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น มีการวางแผน ประชุม การให้บริการร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น การวางแผนพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา วางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนร่วมกับเครือข่าย ทำให้ชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนมาโดยตลอด เช่น ชุมชนบริจาคทรัพยากรต่างๆ ให้โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีการอบรมพัฒนาตนเองและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัด ครูได้รับรางวัลระดับเขต ระดับจังหวัด นักเรียนได้รับรางวัลระดับเขต ระดับจังหวัด โรงเรียนได้รับรางวัลระดับชาติ ตอนที่สอง ประเด็นท้าทาย เรื่อง การปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนของครู โดยการพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การสร้างสื่อนวัตกรรม โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก จากการศึกษาสภาพปัญหาพบว่า โรงเรียนบ้านเหล่าหนองบัวดอนโพ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ นักเรียนมีปัญหาการอ่านออกเขียนได้ ขั้นตอนที่สอง การเตรียมการ มีการประชุมวางแผนเตรียมการ แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาการสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ขั้นตอนที่สาม ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามแผน การผลิตสื่อนวัตกรรม การใช้สื่อนวัตกรรม ขั้นตอนที่สี่ มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่หก มีการพัฒนาและปรับปรุง องค์ประกอบที่สอง หนึ่ง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้อตกลงที่หนึ่ง การขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีครูผู้สอนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ข้อตกลงที่สอง เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานตามมาตรฐานความปลอดภัยตามประเด็นพิจารณาตั้งแต่ เก้า ข้อขึ้นไป ข้อตกลงที่สาม ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ สามถึงหก ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ สอง การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ในโรงเรียน รวมทั้งมีการแก้ปัญหาภาวะการเรียนรู้ถดถอย โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนวิเคราะห์ผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต โดยศึกษา Test Blueprint การนำข้อมูลมาวางแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยการเลือกตั้งประธานนักเรียน โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม มีการปรับปรุงบริบทภูมิทัศน์ของโรงเรียน ทั้งภายนอกห้องเรียนและภายในห้องเรียนให้สวยงาม โรงเรียนได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ